สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความว่าพระท่านนายยุนซอกยอนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันที่ดำเนินมาเป็นเวลาหกทศวรรษนั้นได้พัฒนามาอย่างรวดเร็วและขยายขอบเขตออกไปอย่างกว้างขวางความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์พร้อมด้วยแผนการดำเนินงานร่วมกันของเราได้หล่อหลอมขึ้นเป็นรากฐานสำคัญของความร่วมมืออันเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จของทั้งสองฝ่ายในด้านของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว สาธารณรัฐเกาหลีนับเป็นประเทศหุ้นส่วนความร่วมมือที่สำคัญของประเทศไทยเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าในขณะที่เราร่วมกันแสวงหาความร่วมมือในกิจการด้านใหม่ๆในอนาคตโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมรวมไปถึงเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นสัมพันธไมตรีและความร่วมมือที่มีมายาวนานจะกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งตรงกับวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความว่า พณท่านดรฟรังก์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเยอรมัน ประเทศไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธไมตรีที่มีมายาวนานกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ความสัมพันธ์ฉันมิตรของเราซึ่งมีประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์แห่งมิตรภาพและความจริงใจต่อกันได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องกว่าศตวรรษที่ผ่านมานำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนที่มั่นคงบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกัน ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดีระหว่างการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ การหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งอันเป็นรากฐานแห่งความสัมพันธ์ของเราเท่านั้นหากยังสร้างโอกาสใหม่ๆดังที่ประเทศของเราทั้งสองมุ่งหวังไว้ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในด้านการค้าและการลงทุนพลังงานสีเขียวอาชีวศึกษาและการเกษตรเพื่อให้บรรลุซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าร่วมกันในระยะยาวพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สองมีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์สถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะจิตวิทยาคณะนิติศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน ทั้งนี้ในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านในการบริหารจัดการสืบทอดและยกระดับการพัฒนามหาวิทยาลัยเพื่อมุ่งสู่ทิศทางแห่งอนาคต ได้กำหนดยุทธศาสตร์หลักในด้าน International Growth Impactful Growth Eternal Internal Growth และ Integrated Growth เพื่อนำพามหาวิทยาลัยเข้าสู่บรรยากาศและช่วงเวลาในการเรียนรู้ เพิ่มประสบการณ์ที่จะได้พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีศักยภาพ ทั้งในนิสิตคณาจารย์และบุคลากรได้เปลี่ยนมุมมอง และสร้างสรรค์รูปแบบการเรียนรู้และการปฏิบัติงานใหม่ๆ ตาม สี่ พันธกิจหลักได้แก่ การจัดการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิสิตส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่ ด้านการวิจัย มีงานวิจัยบุคลากรและนิสิตได้รับรางวัลทางการวิจัยจากองค์กรสำคัญต่างๆ รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รางวัล เป็นรางวัลระดับชาติ แปดสิบแปด รางวัล และระดับนานาชาติ แปดสิบหก รางวัล ด้านการบริการวิชาการทุกหน่วยงานต่างร่วมกันจัดกิจกรรมกระจายโอกาสทางความรู้วิชาการ เผยแพร่ข้อความรู้เพื่อเป็นหลักทางวิชาการแก่สังคมอาทิ ผลงานนวัตกรรมเครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจอัตราการไหลสูงในภาวะฉุกเฉินการระบาดโควิด สิบเก้า จากคณะแพทยศาสตร์ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยยังคงดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ รวมถึงงานพิพิธภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและหอศิลป์ นอกจากนี้ยังมีส่วนกิจกรรมการขับร้องประสานเสียงแบบตะวันตกในประเทศไทยด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งกับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเกิดเพลิงไหม้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าหีบศพครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตั้งศพบำเพ็ญกุศลณหอประชุมโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ในการนี้ประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปแจ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยทรงเข้าพระทัยในความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสีย ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตในไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพแก่ผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งพระราชทานถุงพระราชทานพระราชทานเงินสงเคราะห์ในการศพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของครูที่เสียชีวิตโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อพระราชทานให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิตรวจเยี่ยมและติดตามโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมออกหน่วยให้บริการตรวจวัดสายตาฟรีสนับสนุนเลนตาเทียมแก่ผู้ป่วยสูงอายุในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชประกอบแว่นส่งมอบแล้ว สิบเอ็ด แห่งรวม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คน นวัตกรรมระบบหมุนเวียนและบำบัดอากาศติดตั้งในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครบ ยี่สิบเอ็ด แห่งกิจกรรมล้างเครื่องปรับอากาศประหยัดพลังงานลดค่าไฟฟ้ากว่า สิบสาม ล้านบาท องคมนตรีในโอกาสนี้ได้มอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งร้อย ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ป่วย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีเป็นโรงพยาบาลขนาด เก้าสิบ เตียงพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน วันนี้มีคณะบุคคลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทหารตำรวจและประชาชนทั่วไปนำจากกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอาทิผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการทหารอากาศรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คณะเจ้าหน้าที่งานเภสัชกรรมและเวชภัณฑ์กลางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และบุคลากรฝ่ายสำนักงานตรวจสอบภายในและฝ่ายบริหารความเสี่ยงและธรรมาภิบาลประธานศาลฎีกาคณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะแพทย์ประธานศาลปกครองสูงสุดประธานศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกันสามแห่งคือชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ